สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนคุยนะคะกันเรื่องนะคะเหตุอันสมควรนะคะเมื่อมีการยื่นภาษีสิ้นปีนะคะต่างกับนะคะการประมาณการภาษีที่ประมาณการไว้กลางปีนะคะเกิน 25% นะคะเหตุอันสมควรคืออะไรนะคะเหตุอันสมควรก็คือเหตุที่ยอมรับได้นะคะเมื่อมีการยื่นภาษีสิ้นปีขาดเกินกว่าประมาณการของภาษีกลางปีไว้เกิน 25% โดยจะไม่โดนค่าปรับหรือว่าเงินเพิ่ม 20% ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 กรณีนะคะกรณีแรกก็คือกรณีที่สรรพากรนะคะยอมรับในเรื่องของเหตุอันสมควรแบบอัตโนมัตินะคะก็คือยังไงเราก็ไม่โดนเบี้ยปรับเงินเพิ่ม 20% อยู่แล้วนะคะมีกรณีไหนบ้างนะคะที่เป็นเหตุอันสมควรที่เข้ากรณีนี้นะคะกรณีแรกนะคะก็คือในเรื่องของหากเรามีการประมาณการนะคะภงด51นะคะเสียภาษีกลางปีไว้ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะในแบบภงด50ที่ยื่นไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะในกรณีที่2นะคะเหตุอันสมควรนะคะที่มีการยอมรับเพิ่มเติมนะคะเมื่อมีการประมาณการนะคะภงด51นะคะแบบที่มีกำไรสุทธิแบบเต็มปีนะคะไว้ไม่น้อยกว่านะคะกำไรสุทธิในแบบภงด50นั่นเองนะคะในกรณีที่3นะคะก็คือในกรณีที่เรามีการโดนสรรพากรตรวจสอบเพิ่มเติมและมีการยื่นภงด50เพิ่มเติมนะคะทำให้มีการประมาณการภาษีกลางปีนะคะต่างกับสิ้นปีนะคะขาดเกินกว่า 25% นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุอันสมควรนะคะสำหรับกรณีที่2นะคะคือจะเป็นเหตุอันสมควรที่สรรพากรเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบหรือพิจารณาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป็นเหตุอันสมควรจริงหรือไม่นะคะสรรพากรจะไม่ให้การยกเว้นนะคะเงินเพิ่ม 20% ให้เราแบบอัตโนมัตินะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะมีเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้นะคะหรือว่าไม่สามารถคาดการณ์ได้ในช่วง 6 เดือนหลังของปีนะคะยกตัวอย่างเช่นในช่วงครึ่งปีแรกนะคะไม่มีรายได้เลยนะคะเพิ่งมามีรายได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะหรือว่าในกรณีนะคะที่มีกำไรนะคะจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวนนะคะตามเศรษฐกิจโลกนั่นเองนะคะถ้าพิสูจน์ได้ก็ถือว่าเป็นเหตุอันสมควรเช่นเดียวกันค่ะ